เห็นเจ้ารถขุดเล็กทีเร็กเข้ามาอยู่ในดงป่ารกๆแบบนี้แค่เดาก็พอจะรู้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ารถขุดเล็กทีเร็กรุ่นหนึ่งตันคันนี้เนี่ยถึงมือเจ้าของแล้วที่นี่ก็เลยพาเข้ามาทำงานเลย และนี่คืองานแรกของมันคันนี้ครับ เคลียร์พื้นที่ว่างรกๆที่หญ้าขึ้นสูงให้โล่งและเป็นระเบียบเพื่อนำพื้นที่มาใช้ประโยชน์ จะบอกว่าเป็นงานบ้านเออก็ได้นะครับ เพราะว่าบ้านแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ จะนับว่าเป็นงานบ้านอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ <laughs> ให้ดูสภาพรอบๆไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราคุยผ่านไปไม่กี่ ยี่สิบ วินาทีเนี่ย เจ้าทีเร็กหนึ่งตันก็เอาหญ้าออกไปพอสมควรแล้ว อย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมักจะเป็นหญ้าซะมากกว่า ไม่ค่อยมีต้นไม้ขนาดเล็กหรือต้นไม้ขนาดใหญ่ การทำงานเปิดพื้นที่หรือว่าก็จะง่ายกว่า เพราะว่าพวกหญ้าเนี่ยเราสามารถใช้ท่าเกาผิวตรงโคนมันออกมาได้เลย ส่วนเศษหญ้าที่กองกองอยู่เราอาจจะใช้ปากคีบหนีบกองรวมๆกันเพื่อจัดการอีกทีหนึ่ง เขาก็ค่อยๆเปิดไล่ไปทีละชั้นทีละชั้นไปเรื่อยๆ เราคุยกันมาถึงตอนนี้เนี่ยอาจจะมีบางคนเริ่มคิดแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดใช่ไหม จริงแล้วใช้เครื่องตัดหญ้าก็ได้เหมือนกัน มันเป็นอีกหนึ่งวิธี แต่ว่าการทำงานและผลลัพธ์ของงานจะไม่เหมือนกัน ซึ่งการทำงานด้วยรถขุดเล็กเนี่ยเอาตรงๆเลยก็คือว่ามันสะดวกกว่าแล้วก็ไม่เหนื่อยครับคือนั่งขับแบบนี้ครับก็ไม่ต้องออกแรงมากแล้วทำงานมันได้ไวครับเนี่ยครับแป๊บเดียวได้พื้นที่โล่งๆแบบนี้แล้ว รวมถึงมันทำงานได้มากกว่าตัดหญ้า แล้วมันทำในทีเดียวก็คือการขุดปรับที่เราอาจจะขุดหลุมต่อเลย หรือจะขุดวางร่องน้ำต่อก็ทำได้เลยในคันเดียว คือมันทำงานได้เร็วหลากหลายและประหยัดเวลากว่านั่นเอง ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยการมีพื้นที่เนี่ยเราไม่ได้ตัดหญ้าอย่างเดียว เพราะมันมีงานอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถขุดเนี่ยมันก็จะช่วยงานได้ค่อนข้างหลากหลายและครอบคลุมอเนกประสงค์ จะยกของยกก้อนไม้ยกอิฐยกหิน เราก็ใช้ปากคีบหนีบเอาได้ มันยืดหยุ่นและก็แทนแรงให้เราได้เลย เซฟร่างกายเราด้วย แต่ยังได้งานอยู่ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นผิวดินที่เขาเอาหญ้าออกไปแล้วนะครับ ถ้าจุดไหนเป็นเนิน จุดไหนเป็นหลุมเป็นบ่อ เราก็สามารถเกาดินเกลี่ยให้เสมอกันได้เหมือนกันใช้ได้ทุกส่วนครับ จะเป็นบุ้งกีจะเป็นใบมีดดันดิน แล้วแต่เราสะดวก อันนี้เขาทำการหยิบเศษวัสดุเศษหญ้าที่กองไว้ชั่วคราวเมื่อสักครู่เนี่ยย้ายไปจุดอื่นเพื่อจะทำงานต่อในโซนต่อไปนั่นเอง การกองเศษวัสดุกองเศษดินเหล่านี้เนี่ยเวลาเราทำถ้าจะทำงานให้เร็วขึ้นอีกเนี่ยเราอาจจะต้องวางแผนในการกองเศษวัสดุเนี่ยไม่ให้ขัดขวางการทำงานหรือในการเข้าพื้นที่ในในรอบถัดไป ก็จะช่วยทำให้เราทำงานได้รวดเร็วและคล่องตัวมากขึ้นอีกถึงตอนนี้ก็เริ่มแต่งผิวกันแล้วครับ เกลี่ยผิวขั้นสุดท้ายด้วยใบมีดดันดินแบบนี้ได้ ซึ่งเจ้าใบมีดดันดินเนี่ยใช้แบบนี้ค่อนข้างโอเคครับ คือดันปรับผิวดินหรือดันเนินเตี้ยๆไม่เกินความสูงของใบมีดดันดิน และทั้งหมดนี้ก็คืองานที่เจ้ารถขุดเล็กทีเร็กหนึ่งตันคันนี้มาช่วยเจ้าของจบงานแรกตามที่ตั้งใจไว้ได้เลยครับ สนใจเข้ามาลองขับหรือสอบถามทีเร็กได้